หัวไชเท้าใครบอกทำได้แค่เมนูต้มเท่านั้น ต้มจืดต้มจับฉ่ายต้มใส่หม้อก๋วยเตี๋ยว เรามีเมนูใหม่มานำเสนอ ด้วยวิธีการทำหัวไชเท้าอย่างไรให้แซ่บ มาชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็มาฝานเปลือกออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปล้าง โดยธรรมดาทั่วไปนี่แหละค่ะ ขอชิมดูหน่อยสิ อืม มันได้นะ ไม่ขมเท่าไหร่ พอดีไปร้านในเมืองนะคะ ไปเจอมะละกอลูกหนึ่ง ลูกละเจ็ดปอนด์โอพระเจ้าจอร์จลูกละสามร้อยบาท ฉันคงไม่ซื้อหรอกจ้า พอดีเหลือบตาไปเห็น ไอ้เจ้าหัวไชเท้านี่แหละ มันโดน ปาปายาป๊อกป๊อกนั่นเหรอลืมไปเลย เดี๋ยวเรามาลองเมนู หัวไชเท้าป๊อกป๊อก ฮ่าฮ่า หมาดำอย่างฉันมีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เราต้องมีสมองด้วยมะละกอลูกสามร้อยบาท โอ้ ใครจะไปซื้อ หัวไชเท้าลูกนี้หนึ่งปอนด์กับห้าพีตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสี่สิบห้าบาท จัดไปจ้า พอจะนึกออกกันแล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไร ใช่แล้วค่ะ เราจะมาตำหัวไชเท้ากันจ้า โยนพริกลงไปเลยสี่เม็ด ตามด้วยกระเทียมสองกลีบน้อยๆนะคะ แล้วก็ตำเหมือนธรรมดาทั่วไปนี่แหละค่ะ ภูมิใจนำเสนอนะคะ ไอ้เจ้าตัวมะเขือเทศเนี่ย อีฉันก็ปลูกเองแหละค่ะ ปลูกเองกินเองนะคะ ส่วนมะนาวเนี่ย อีฉันก็หอบมาจากไทยแลนด์ค่ะ เก็บไว้ในตู้แช่แข็งนะคะ พอจะเอามากินใช่ไหม ก็เอามาแช่น้ำร้อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เอามาใส่ไปเลยค่ะ ฟาดลงไปในครกเลยค่ะ ปรุงรสตามชอบนะคะ น้ำปลาร้งปลาร้า ผงนัวผงแซ่บก็ใส่ไปเลยค่ะ จัดไปตามที่เราชอบเลยนะคะ ไม่ได้กินนานแล้วนะคะ ส้มตำเนี่ย วันนี้ลองมาจัดหัวไชเท้า ดูซิว่าจะเป็นยังไง มันจะแซ่บสมคำล่ำลือไหม ตำไปก็น้ำลายแตกไปค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ลูกชายก็มาขอตำด้วยนะคะเนี่ย แม่แม่แม่ <laughs> เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย หน้าตาถือว่าใช้ได้นะคะ เดี๋ยวไปชิมรสชาติกันจ้า
What have you done with the box?
อืม ชิมเข้าไป คำแรกกรอบมากท่านผู้ชม กรอบจริงๆเลย
กรอบมาก
เดี๋ยวเราไปกินกันเลย เอมี่ก็จัดผักชีนะคะ มากินกับ เดี๋ยวไปกินกันเลยจ้า
<laughs> มาค่ะมากินก่อน กินตำบักฮุงก็มันตำบักฮุงตำ หัวไชเท้า อืม มันกรอบอีหลีจ้ะพี่น้อง กรอบ รสชาติได้เลย อืม แซ่บเลยเด้อค่ะ บ่มีความ อ่า บ่มีความหืน แซ่บกรอบมาก บ่ขมนะคะ บ่ขม อืม
Mila. Really toys.
สี่ซื้อหัวไชเท้ามาตำแต่โดนแล้วเนาะจ้ะ แซ่บ อืม กรอบ อร่อยมาก แซ่บค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่บ่มี เอ่อ มะละกอเนาะค่ะเนาะ ลองมึงเด้อ เอาหัวไชเท้ามาตำ อืม ปอกเปลือกออกแล้วก็ฝานคือบักหุ่งเฮานี่ล่ะ แล้วก็ตำค่ะ แซ่บ confirm นะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะเด้อ สวัสดีจ้า